โรงเรียนสวย เรียนดี กีฬาเด่น เน้น ไอ ซี ที มีวินัยใฝ่คุณธรรม นำชุมชน ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนหนองหินใหญ่วิทยา มุ่งพัฒนาผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา ครูมีคุณภาพตามมาตรฐานทางวิชาชีพ องค์กรมีการบริหารจัดการที่ดี เน้นความเป็นไทยบนพื้นฐานของความพอเพียง โรงเรียนหนองหินใหญ่วิทยา เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ห้า ตำบลหนองหิน อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง มีตราประจำโรงเรียนเป็นรูปเทียนและช่อรวงข้าว สีประจำโรงเรียนคือ สีขาวเทา สีเทาหมายถึง ผู้มีความรู้ ความมุ่งมั่น เปี่ยมด้วยคุณธรรมจริยธรรม สีขาวหมายถึง ผู้มีความบริสุทธิ์ หมายความว่าเป็นบุคคลที่มีความบริสุทธิ์ดุจสีขาว ประวัติของโรงเรียนโดยสังเขป โรงเรียนหนองหินใหญ่วิทยา ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สาม มกราคม โรงเรียนหนองหินใหญ่วิทยา ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ โดยมีนายดีชัยโสภาพ ศึกษาธิการอำเภอสุวรรณภูมิ เป็นผู้จัดตั้งแทนในอำเภอสุวรรณภูมิ มีชื่อว่าโรงเรียนบ้านหนองผือเจ็ด ต่อมาเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนวัดบ้านหนองหิน สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ได้โอนมาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด กระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ได้ย้ายจากศาลาวัดบ้านหนองหิน มาอยู่อาคารเอกเทศถาวร และได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนบ้านหนองหิน ทำการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และในปีเดียวกัน ได้เปิดทำการสอนเพิ่ม จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และประถมศึกษาปีที่หกและเจ็ด มีนักเรียนจากโรงเรียนใกล้เคียงเข้ามาเรียนด้วย คือจากโรงเรียนบ้านคอย และจากโรงเรียนบ้านเมืองคอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โรงเรียนได้ยุบในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ คงเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โรงเรียนได้โอนไปสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ มีหมู่บ้านที่อยู่ในเขตบริการทางการศึกษาของโรงเรียนจำนวน หก หมู่บ้าน คือ คือ หมู่ที่หนึ่ง บ้านหนองหิน หมู่ที่สาม บ้านหนองพุก หมู่ที่ห้า บ้านป่าแถม ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนในปัจจุบัน หมู่ที่เจ็ด บ้านดงเคง หมู่ที่แปด บ้านหนองเรือ หมู่ที่เก้า บ้านดอนก่อ และเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โรงเรียนบ้านหนองหิน เปลี่ยนชื่อมาเป็นโรงเรียนหนองหินใหญ่วิทยา ปัจจุบันจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน โดยมีนางสาวสรัญญาสาลัม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา การศึกษาในระดับอนุบาลมุ่งส่งเสริมพัฒนาของเด็กในด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และด้านสติปัญญา เพื่อส่งเสริมพัฒนาการในทุกด้านอย่างสมดุลเต็มศักยภาพ ในระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลาง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มุ่งเน้นพื้นฐานด้านการอ่านการเขียน การคิดคำนวณ ทักษะการคิดวิเคราะห์ เพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการ ควบคู่กับการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณภาพ มีคุณธรรมจริยธรรม บนพื้นฐานความเป็นไทย โดยจัดการเรียนรู้ผ่านการศึกษาและปฏิบัติจริง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำไปใช้ประยุกต์ใช้ และให้มีวินัยในการดำรงชีวิตได้